นะคะเราจะมีการสอนทำน้ำพริกกันนะคะว่าทำยังไงนะคะสถานการณ์โควิดต่อจากนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง เนื่องจากว่าคนไทยเราชอบกินน้ำพริกเนาะนะคะพวกที่ชอบเผ็ดเนี่ยนะคะก็เอาไปสร้างเป็นอาชีพได้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะสอนทำน้ำพริกกัน นะคะค่ะเรา มาเที่ยวจังหวัดตากกันนะคะ เพื่อนๆค่ะเรามาอยู่ที่จังหวัดตากกันนะคะเอ้ยเพลงจังหวัดตากร้องไงนะคะ มาเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว
พระเจ้าตาเกรียงไกร
ลืมไม่ลงเลยเชียว ฉันจะไปเที่ยวเมืองตากนะคะ
<laughs>
ร้านอาหารบ้านปีกไม้ของเรานะคะโดยอาจารย์อู๊ดนะคะเราตั้งอยู่ ฝั่งแม่น้ำปิงอันงดงาม ด้านนี้นะคะลองซูมไปดูนะคะ
อุ้ยสวยมากอะ
ฝั่งแม่น้ำปิงอันงดงามนะคะ
เฮ้ยโอ้สวยมากเลย
ตรงนี้เป็นช่วงที่สวยมากในจังหวัดตาก
เฮ้ยดูดิ
นะคะเป็นช่วงที่สวยมากนะคะ อันนี้จริงๆแล้วเป็นแม่น้ำปิงบวกกับแม่น้ำวังเรียบร้อยแล้ว หน้าเขื่อนภูมิพลนะคะ อาจารย์อู๊ดมาปักหลักอยู่ที่นี่นะคะ 23 ปีแล้วค่ะ ร้านอาหารบ้านปีกไม้ของเราเปิดมา 23 ปีแล้วค่ะนะคะก่อนหน้าโควิดเนี่ยนะคะก็อาจารย์อู๊ดได้รับการอุดหนุนจากคนในพื้นที่จากกรุ๊ปทัวร์นะคะเยอะมากนะคะพูดได้ว่าในช่วงเย็นลูกค้า จะค่อนข้างจะเต็มนะคะ ลูกค้าจะเยอะมาก ช่วงเย็นเราก็มีดนตรีด้วยนะคะเป็นดนตรีพวกเพลงสากลเพราะๆนะคะที่เข้ากับวัยของเจ้าของร้านนะคะ อันนี้ก็
ไว้ไหนครับ
แนะนำนะคะแนะนำร้านอาหารของเรานะคะร้านอาหารของเราก็ออกรายการครัวคุณต๋อยนะคะแล้วก็สมัยที่ท่านชายถนัดศรีเนี่ยท่านยังมีชีวิตอยู่ เวลาท่านมาไหว้หลวงพ่อทันใจ ซึ่งจะต้องขับรถผ่านหน้าบ้านของจารย์อู๊ดเนี่ยนะคะท่านก็จะแวะทานที่นี่ตลอดเลยค่ะ ท่านบอกว่าอาหารของเราเข้มข้นนะคะอาหารของเราเข้มข้นทีนี้เอกลักษณ์ของอาหารของร้านบ้านปีกไม้เนี่ยเราก็จะมีอาหารปักใต้ด้วยนะคะปักใต้เนี่ยรสชาติเดิมๆเลยนะคะเพราะว่าอาจารย์อู๊ดนะคะอาจารย์อู๊ดซึ่งสอนอยู่ราชมงคลล้านนาตากเนี่ยนะคะเป็นคนปักใต้เป็นคนนครศรีธรรมราชวัดนี้ค่ะคนนครนี้นะคะเราก็ นะคะวันนี้นะคะเนื่องจากว่าเราบอกว่าเราชอบอาหารรสจัดรสเข้มข้นนะคะอาหารรสจัดรสเข้มข้น เราก็จะสอนทำสอนถนอมอาหารนะคะกลุ่มพวกน้ำพริก เนื่องจากว่าคนไทยเราชอบกินน้ำพริกเนาะพี่สายชอบไหม ชอบไหมพี่โอมบอกไม่ชอบไม่กินเผ็ดต้อมชอบไหมต้อมก็ชอบนะคะเราก็ จะสอนทำน้ำพริกกันนะคะว่าทำยังไงนะคะสถานการณ์โควิดต่อจากนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าใครมาดูวิธีการทำน้ำพริกกุ้งนะคะแล้วก็เก็บไปนะคะน้ำพริกนรกแตกนะคะนรกแตกกุ้งนะคะพวกที่ชอบเผ็ดเนี่ยนะคะก็เอาไปทำเป็นอาชีพได้นะคะแล้วก็เก็บเอาไว้นะคะกินในบ้านได้นะคะเก็บ ได้แบบอันนี้ก็คงจะกินได้เป็นเดือนเดือนเลยนะคะเนี่ย นะคะคงจะกินได้เป็นเดือนเลย ก็วันนี้นะคะวันนี้พอดีเชฟลานะคะลาไปโรงพยาบาลนะคะเชฟลาไปโรงพยาบาล ผู้ช่วยเชฟมานะคะตอนนี้น้ำพริกกุ้งนะคะน้ำพริกกุ้งเนี่ยนะคะก็ จะมีส่วนประกอบนะคะน้ำพริกนรกลักษณะของน้ำพริกนรกเนี่ยนะคะเขาจะเป็นน้ำพริกแห้งๆ นะคะตอนนี้มีคำว่านรกนะคะมีคำว่านรกก็แสดงว่า มันเผ็ดหรือไม่เผ็ด
เผ็ด
มันต้องเผ็ดแน่ละนะคะมันต้องเผ็ดแน่ละแต่ตอนนี้คนไทยนะคะจะมีกลุ่มคนอยู่จำนวนเยอะพอสมควรที่ชอบกินเผ็ดๆนะคะชอบกินเผ็ดๆแต่ก็ชอบกินเล่นอย่างอาจารย์อู๊ดเองก็ชอบรสเผ็ดนะคะส่วนประกอบของน้ำพริกนะคะส่วนประกอบของน้ำพริกนรกเนี่ยนะคะนรกเนี่ยก็จะมีอันแรกเลยนะคะเราใช้น้ำมันนิดนึงใช้น้ำมันพืชนะคะใช้น้ำมันพืชนะคะเป็นตัวที่จะผัดกะปินะคะให้ละลายในน้ำมันแล้วก็กะปิที่จะให้รสเค็มแล้วก็น้ำมะขามนะคะน้ำมะขามเปียกนอกจากนั้นก็จะมีรสหวานของน้ำตาลน้ำตาลจะเยอะนิดนึงนะคะน้ำตาลจะเยอะนิดนึง แล้วก็อันนี้เราทำแบบว่าเอาใจคนทำขายด้วยนะคะวันนี้เราก็เลยมีการใส่รสดีด้วยค่ะนะคะให้มันประมาณว่านัวนัวนะคะแล้วก็อันนี้อะไรคะพี่สาย กระเทียมเหรออ๋ออันนี้เป็นกระเทียมตอนนี้วันนี้เราจะทำแบบสูตรง่ายๆนะคะสูตรง่ายๆเนื่องจากในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะเราทำอะไรที่มันง่ายๆก็ได้นะคะที่มันขายได้เร็วๆที่มันกินได้เร็วๆนะคะฉุกละหุกเราก็ซื้อกระเทียมที่เจียวสำเร็จแล้วนะคะกระเทียมที่เจียวสำเร็จแล้วเนี่ยนะคะเราซื้อมาแต่ว่าเรามาคั่วใหม่อีกทีหนึ่งนะคะคั่วเพื่อที่จะไล่ความชื้นออกนะคะแล้วก็คั่วเพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะคะเผื่อว่ามีอะไรก็ตามที่ยังเจริญเติบโตได้อยู่เราเพื่อความชัวร์เรามาคั่วอีกทีหนึ่งแล้วเราก็ซื้อหอมเจียวมาเลยค่ะนะคะซื้อหอมเจียวมานะคะมาคั่วซ้ำอีกทีหนึ่งนะคะ นอกจากนั้นก็มีส่วนประกอบก็จะมีพริกป่นนะคะอันนี้จะเป็นแบบเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อยพี่สายอันนี้เผ็ดน้อยเผ็ดน้อยนี่ใช้3ขีดนะคะเดี๋ยวขอเปิดดูสูตรนิดหนึ่งนะคะ พริกป่นเผ็ดน้อย3ขีดนะคะแล้วก็เผ็ดมากนี่2ขีด2ขีดก็คือ200กรัมนะคะนอกจากนั้นก็มีกุ้งแห้งนะคะกุ้งแห้งนี่ซื้อมา นะคะกุ้งแห้งเป็นแบบนี้นะคะซื้อมาเสร็จแล้วก็เอาไปคั่วอีกนะคะ นะคะเอาไปคั่วอีกทีนึงนะคะ ตัวนี้คืออะไรพี่สายอ๋อนี่คือกุ้งแห้งป่นค่ะนะคะเพิ่มโปรตีนนะคะนี่เป็นกุ้งแห้งป่นค่ะทีนี้เรามาดูนะคะอันนี้คือสูตรนะคะเดี๋ยวถ้าใครอยากได้สูตร inbox เข้ามานะคะทีนี้เรามาเริ่มวิธีทำกันเลยค่ะพี่สายจุดจุดจุดค่ะจุด <laughs> จุดเลยค่ะ จุดเลยค่ะ เดี๋ยวอาจารย์เอาออกกัน เอาไอ้ปืนไม่มีเหรอคะวันนี้ ปืนพอดีปืนเอาไปยิงโจรไป
ช่วงนี้โควิดค่ะ
ช่วงนี้ปืนเอาไปยิงโควิด พี่สายนี่เนาะ จ้ะโอเคค่ะพี่สายเดี๋ยวอาจารย์จะใส่น้ำมัน นี่นะคะน้ำมัน50 กรัมค่ะ นะคะน้ำมัน50 กรัมแล้วก็ เดี๋ยวจัดการบี้กะปิเลยนะคะกะปิ100 กรัมนะพี่สายเนาะพี่สายชั่งเองค่ะ กะปิ100 กรัม นะคะมานี่ค่ะพี่สาย <laughs> มานี่ค่ะ พี่สายนี่ เป็นพนักงานต้อนรับค่ะ จับมือไม่ค่อยเป็น <laughs> เป็นพนักงานต้อน พี่สายนี่ใจดีมากนะคะ ใจดีมากถ้าใครโดนพี่สายว่านี่ต้องพิจารณาตัวเองเลยนะเนี่ย ต้อมแกเคยโดนว่าไหม
ไม่เคย
ไม่เคยเลย แสดงว่าเป็นคนดี <laughs> โอเคกลิ่นขึ้นหรือยังพี่สาย
<chuckles>
เริ่มโอเคแล้วโอเคนะพี่สายบี้บี้อย่างนี้นะ พี่สายบี้บี้อย่างนี้ให้มันละลายจ้ะ โอเคหอม
ยัง
อะไรเนี่ยแค่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะผู้ชมค่ะหอมแล้วค่ะ
<chuckles>
หอม
มีคนเข้ามาอย่างคะ
เข้าแล้ว
รู้สึกว่าเราจะเริ่มเร็วไปหน่อยนะ
เข้าแล้ว
เราจะเริ่มเร็วไปหน่อยชื่อคุณอะไรทักทายด้วยสิลูกคุณ ชื่อคุณอะไรอะคะ
คุณเก๋ เข้าไปแล้วออกไปแล้วใครก็ไม่รู้
นะคะ
มีผู้ชมอยู่8คนครับตอนนี้
ค่ะโอเคค่ะนี่นะคะเอาเข้ามาซูมดูกะปิเลยค่ะไม่ต้องซูมหน้าอาจารย์นะจ๊ะต้อมมาซูมดูวิธีทำพี่โอมมาซูมวิธีทำเลยกะปิหอมมากเลยค่ะนะคะหลังจากนี้ นะคะหลังจากนี้ผู้ชมค่ะนะคะนี่คือน้ำมะขามเปียกวิธีการทำมะขามเปียกเนี่ยเราเอามะขามเปียกไร้เม็ดอ่ะเอาก้านออกนะคะแล้วเราก็เอาไปปั่นนะคะเอาไปต้มก่อนค่ะต้มให้เขาเละแล้วก็เอาไปปั่นนะคะใช้370ประมาณ4 ขีดนะคะ ใช้ประมาณ4 ขีดผัดเลยค่ะพี่สาย
ลุงเริงด้วย
มาให้อาจารย์อันหนึ่ง นี่นะคะ ตอนนี้ผู้ชมค่ะตอนนี้เค็มแล้วใช่ไหมคะ
เค็ม
ตอนนี้เปรี้ยวแล้วค่ะ นะคะตอนนี้มีเปรี้ยวเค็มแล้วนะคะ หอม มากนะคะ ถ้าเราผัดให้นานเนี่ยนะคะ ผัดให้นานเนี่ย เราก็จะรับรองได้ว่านะคะ พวกเชื้อต่างๆ เชื้อจุลินทรีย์ต่างๆที่อาจจะติดมากับกะปินะคะ แต่จริงๆมันไม่น่าจะมีอะไรเนาะ มันเค็มมากแล้วกะปิเนี่ยนะคะ กะปินี่เก็บเท่าไหร่ก็ไม่เสีย นะคะ ตอนนี้มีเปรี้ยวนะคะ มีเค็มแล้ว นะคะ มีเค็มมีเปรี้ยวแล้ว ผัดให้นานนิดนึง นะคะ มีเค็มมีเปรี้ยว เดี๋ยวต้องออกหวานด้วยใช่ไหมคะ นะคะ น้ำพริกก็ต้องมีรสพวกนี้ด้วย หอมนะคะ ตอนนี้หอมกะปิ ใช้กะปิอย่างดีหน่อยนะคะ ใช้กะปิอย่างดีหน่อย เราซื้อกะปิไทยมาค่ะ อันนี้พี่ต้อมแบบซูมไม่เห็นหรือเปล่าจ๊ะ ว่าจะต้องขนาดไหน จ้ะ ต่อไปก็น้ำตาลค่ะนะคะ มีเปรี้ยวเค็มมีหวานน้ำตาลครึ่งโลนะคะ สูตรเนี้ย ใส่น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายครึ่งโล ท่านผู้ชมค่ะ น้ำตาลค่ะ นะน้ำตาลซูโครสมาจากอะไรเอ่ย หมออู๊ดพูดตลอด มาจากนะคะซูโครสเป็นน้ำตาล2โมเลกุล อาจารย์อู๊ดพูดตลอด มาจากกลูโคสบวกกับฟรุกโตสค่ะ กลูโคสนะคะกลูโคส
คุยด้วย คุยกัน
แต่ว่าสูตรนี้ไม่หวานมากนะคะ ไม่หวานมาก ตอนนี้เปรี้ยวเค็มหวานแล้วใช่ไหมคะ
กลิ่นหอมเนาะหอมหอมหอม
หอมไหม หอมหอม แค่นี้หอมเลยพี่โอ
เออหอมหอม
ขายแค่นี้หยุดแค่นี้นะ
หอม มีความรู้สึกว่ากินกับมะม่วงได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
กินกับมะม่วง
เออมะม่วงเปรี้ยวนะแล้วจิ้มนะหืม
แต่สูตรนี้นะทำให้กินเล่นนะ
ขอน้ำพริกนิด
ทำให้กินเล่นทำให้ลูกๆกินเล่น นะคะ ทำกินเล่นส่งขายได้ค่ะ เห็นไหมคะว่าเนี่ย นะคะเขาจะข้นประมาณนี้เลยนะคะ เขาจะข้นประมาณนี้ อันนี้ถ้าสมมติจะแปลงเป็นน้ำปลาหวานแสดงว่าแค่ใส่กุ้งกับพริกขี้หนูแค่นี้เองเนาะ
กุ้งแห้ง ใช่
แต่มันเป็นน้ำพริกนะมันเป็นน้ำพริก มันเป็นน้ำพริกค่ะ เราก็ผัดให้มันแห้งหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวน้ำพริกเราจะไม่แห้งนะตอนที่เราคลุกเนี่ยตอนที่เราคลุกกับกระเทียมกับกุ้งเนี่ย นะคะ หอมมาก หอมมาก หอมมากต่อไปนะคะต่อไปใส่รสดีหน่อยนะคะ ค่ะต่อไปใส่รสดีหน่อยค่ะ นะคะใส่ผงนัวหน่อย นะคะก็มันเป็นธรรมดานะคะตัวรสดีโทษผงปรุงรสนะคะเราอย่าพูดยี่ห้อเลยนะคะผงปรุงรสเขาก็มีโมโนโซเดียมกลูตาเมตเขาทำหน้าที่นะคะทำให้มัน นะคะมีความรู้สึกว่าเจริญอาหารอาหารอร่อยขึ้น ประมาณนั้น คนเนาะคนเนาะ จ้าพี่สายต่อไปมีอะไรอีกคะ จ้าเดี๋ยวอันนี้นะคะอันนี้พี่สายผัดไปนะ อันนี้พี่สายผัดไป โอเคค่ะต่อไปท่านผู้ชมค่ะง่ายมากเลยค่ะกระเทียมที่เราคั่วแล้ว เทเลยค่ะกระเทียมนี้เราใช้โลครึ่งนะคะ กระเทียมที่คั่วแล้วใช้โลครึ่งค่ะหมดเลยค่ะหอม1 กิโลค่ะหอมเอามาเจียวใหม่อีกทีนึงเพราะฉะนั้นตอนนี้นะเราจะมีกระเทียมกรุบกรอบเราจะมีหอมกรุบกรอบนะคะ โอเคนะมี2ตัวนี้แล้วนะ แล้วก็เราก็มี ค่ะเรามีนี่ด้วยค่ะเรามีกุ้งแห้งใส่ทีหลัง
<laughs> ผิดคิว
นะ กุ้งแห้งใส่ทีหลังหยิบผิดค่ะอันนี้พริกนะคะพริกตัวนี้แบบเผ็ดน้อย
น้อย
นะคะแต่ว่าเราก็ต้องใส่นะคะใส่เพราะว่ามันจะได้เป็น body นะอันนี้เผ็ดน้อย
ระเบิด ร้านเมืองตากเขารับชมนะครับ
นะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือเผ็ดมากนะคะเผ็ดมาก นรกแตกแน่เลยค่ะ2 ขีด
<laughs>
<laughs> ตะกี้พี่สายบอกอาจารย์คะเวลาใส่อาจารย์ระวังหน่อยนะคะพี่สายกลัวเผ็ดค่ะ นะคะ กลิ่น ขออนุญาตปิดจมูกหน่อยค่ะ กลิ่นพริกเข้าจมูกค่ะแล้วนี่นะคะท่านผู้ชมค่ะกุ้งแห้งตัวเล็กค่ะ นะเอาไปคั่วก่อนนะคะจนกรอบ โอ้ยกะละมังนี้มันจะต้องขายได้เยอะแน่นี่คือกุ้งแห้งป่นค่ะนะคะเพิ่มรสชาติเห็นไหมคะ นะคะเพราะฉะนั้นแม้ว่าเราจะกินเล่นแต่เราก็ได้ประโยชน์จริงๆค่ะ โอเคค่ะหันมาดูทางนี้ต่อนะคะ ตอนนี้จานอู๊ดก็จะคน ให้เขาเข้ากันเลยค่ะ มีกุ้งแห้งมีหอม เราคนก่อนนะคะ เราคนก่อนแล้วก็ยกไปเท นะคะเพื่อว่าเขาจะได้เข้ากันทั่วถึง อันนั้นไฟอ่อนมากๆ อันนั้นไฟอ่อนมากๆกินเล่นนะคะท่านผู้ชมค่ะ กินเล่นหรือว่าคลุกข้าวร้อนๆข้าวสวยร้อนๆช่วงโควิดนะคะ นี่ค่ะง่ายไหมคะ นะคะอาจารย์อุ๊ดสอนทำง่ายๆจริงๆจะบอกว่าวันนี้นะเตรียมตัวที่จะทำไปสอนชาวบ้านอำเภอตลิ่งชันด้วย วันเสาร์วันอาทิตย์เดี๋ยวอาจารย์อุ๊ดไปสอนนะคะชาวบ้าน ตลิ่งชันในโครงการ1มหาวิทยาลัย1ตำบล นะคะไปดูแลชาวบ้าน โอเคค่ะเข้ากันทั่วถึงแล้วเนาะ พี่โอมเท เทเลยค่ะจับมาเทเลยค่ะ เทใส่ พี่สายปิดไฟเลยค่ะพี่สายรอคลุกอย่างเดียว
ค่ะ
ตอนนี้คลุกจ้ะ
แล้วค่ะ
จ้าใส่เลยค่ะพี่โอม ใส่หมดเลยค่ะพี่โอม
นี่แล้วกุ้ง
กลิ่นโอ้โห เนี่ยค่ะคลุกเลยค่ะ คลุกให้ทั่วถึงเลยนะคะ คลุกเลย คลุกเร็วๆ หอมมาก หอมมากเลยค่ะ อือหือ คลุกเร็วๆเลยนะคะ ตะกี้จะเห็นว่าน้ำของเรานี่มันข้นมากเลยนะ คะน้ำเนี่ยให้ข้นเพราะเดี๋ยวเขาก็จะเคลือบ นะคะเขาจะเคลือบพวกนี้เลยค่ะ เขาจะเคลือบ
ชอบ
นะคะเราคลุกให้สม่ำเสมอให้ทั่วถึง
<laughs>
รอช้อนแล้วใช่ไหม รอช้อนแล้วใช่ไหมเย็นนี้เดี๋ยวอาจารย์เลี้ยงน้ำพริกกุ้งดีไหม
ไม่
เอาไหม
กับข้าวกับข้าว
นะกับไข่ดาวโอเคไหมหรือไข่เจียวดี
ก็โอเค ไข่ดาวดีกว่า
ไข่ดาวเนาะอาจารย์เลี้ยงกับไข่ดาว พนักงานกินได้เต็มที่เลยนะวันเนี้ย
มีอยู่สองคน
มีอยู่สองคน แม่ครัว ไปโรงพยาบาล พี่สายอย่าให้เขาเป็นก้อนนะ เร็วๆคลุกเร็วๆ คลุกแตกๆคลุกให้ทั่วถึงเอาพี่โอม โอ้โหนี่ต้องอาศัยความร่วมมือนะเนี่ย ความร่วมมือชาวบ้าน
แล้วเก็บผักไข่ต้มรอ
หมู่บ้านตลิ่งชัน นะฮะ วันอาทิตย์วันเสาร์วันอาทิตย์จะไปสอนชาวบ้านตลิ่งชันด้วยค่ะ
ถึงขั้นแถวไหนคะ
ตลิ่งชันอยู่สุโขทัยก่อนถึงไอ้ปั๊มลานหอยอ่ะ
อ๋อ
ก่อนถึงปั๊มลานหอย
ไปบ่อยนะ
ไปบ่อย ไปแบบว่ามหาลัยไปดูแลชาวบ้าน แถวนั้น นะคะได้รับเงินอุดหนุนจากรัฐบาลค่ะ ในการเข้าไปยกระดับคุณภาพนะคะของชาวบ้านแถวนั้น เข้าไปลึกนะจากถนนใหญ่อ่ะตั้งหลายกิโลเนี่ย เมื่อวานเข้าไปมา ต้องรีบคลุกก่อนที่ จะโอเคชิมได้ยัง ขออนุญาตชิมนะคะ ขออนุญาตชิมค่ะ
พี่ส้มชิมก่อนเลยเหรอ
อร่อย อร่อย นรกแตก นรกแตกหรือยัง
ระเบิด
คนที่ชอบรสจัดนะได้เลยนะ
ไข่ต้มนะครับไข่ต้ม ไม่เอาไข่ดาวนะ
ใช่ใช่นี่คลุกกำลังดีเลยเนาะกินกับไข่อะไรดี
ไข่ต้มครับ
กินกับไข่ต้มเนาะ
ไข่ต้ม
กินกับไข่ต้มต้องแอมผักสดไหม
ผักสดครับ
ต้องแอมผักสดด้วย กรอบ รสชาติกำลังพอดีเลยเนาะ
อบกินไม่ได้
นะคะ สูตรนี้รสชาติกำลังพอดีเลยค่ะ เผ็ดนะคะใครชอบเค็มก็อาจจะเติมน้ำปลานิดนึง
พอแล้วครับ
เนาะไม่เอาแล้วใช่ไหม ใครชอบเค็มอาจจะเติมน้ำปลานิดนึง
ขนาดใจกินเค็มนะนี่
ได้ไหมเค็มได้ไหมต้มว่าได้ไหมพอดีเลยเนาะ
ได้แล้วครับ
สูตรพอดีเลยเนาะลูกเนาะเผ็ดเค็มหวานอมเปรี้ยวนิดนึงของน้ำมะขาม
พอ
กำลังดีเลยค่ะ
คลุกข้าวคลุกข้าวร้อนๆ
คลุกข้าวร้อนๆเดี๋ยวเทใส่กระมังเนาะ ไม่ต้องเทก็ได้ค่ะ ตอนนี้
อะไรตัวเลขเลยนะ
บรรจุค่ะบรรจุนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วก่อนที่จะปิดฝาเนี่ย ก่อนที่จะปิดฝา ก่อนที่จะปิดฝานี่ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ พี่โอมขานี่ขายเท่าไหร่คะราคาในท้องตลาดกันประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ของเราขวดใหญ่อะ
ขวดใหญ่อยู่ไหนอะลูกตอนนี้ไง กินเล่นค่ะอร่อยมาก นี่ค่ะ
80เลยเหรอ
แผ่นกลาง
ท่านผู้ชมค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ
กุ้งแพง
ซื้อเข้ามาเลยนะคะในช่วงนี้สั่ง inbox นะคะ inbox อาจารย์อู๊ด inbox ร้านอาหารบ้านปีกไม้อันนี้ขายแบบโปรโมทขวดนี้เท่าไหร่พี่โอม
ขวดนี้ไม่ขายครับขวดนี้กินเอง
ขนาดเนี้ย ขวดนี้กินเองเอาขายขวดขนาดนี้เหรอ
<laughs> ขายขวดนี้ก่อน
ขายขวดขนาดนี้ขายเท่าไหร่อ่ะ
ขายเท่าไหร่ดี
ฮะ
80 บาท
80 80ค่ะ80ฟรีค่าส่งนะคะ ใครอยากได้ไปชิมนะไปทดสอบชิมก่อนแล้วก็ทำเองนะ80 บาทค่ะฟรีค่าส่งค่ะกุ้งแห้งเน้นๆเห็นเติมอีกเต็มอย่างนี้เลยนะคะ
ฝาสีดำ
เต็มอย่างนี้เลยค่ะ
อัน
ปราศจากสารกันบูดนะคะ เห็นอยู่แล้วว่าเราทำยังไง นะคะเดี๋ยวติดสติกเกอร์ขนาดนี้ค่ะ80 บาทนี่กินได้หลายมื้อนะคะบอกเลยกินได้หลายมื้อค่ะ นะคะใครอยากรับไปขายบอกนะคะเดี๋ยวจานอู๊ดส่งให้นะคะส่งเป็นกิโลให้ก็ได้ค่ะ นะคะอร่อยมากค่ะอร่อยมากกินเล่นได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอชิมเล่นอีกทีหนึ่ง
ฟิน
กรอบอร่อย
อิ่ม
ในน้ำพริกเห็นว่าใส่น้ำตาลไปอะครับทำยังไงดีอะครับคนเป็นเบาหวานนะครับอาจารย์
เบาหวาน
เมื่อกี้ใส่น้ำตาลเนาะใส่น้ำตาลซูโครส ค่ะใส่น้ำตาลซูโครสซูโครสจะแตกออกมาเป็นกลูโคสตัวที่บ่งบอกถึง น้ำตาลในเลือด และฟรุกโตสฟรุกโตสเป็นน้ำตาลที่ทำให้เกิดไขมันพอกตับค่ะ ทำให้เกิดไขมันพอกตับเพราะฉะนั้นบล็อกน้ำตาลที่บ่งถึงความเป็นเบาหวานด้วยชาเชียงดานะคะหมออู๊ดมีผลิตภัณฑ์ชาเชียงดาค่ะกินไปดื่มไปค่ะ
ไม่เลิกขาย
บล็อกน้ำตาลกลูโคสนะคะ ถ้าชงไม่ทันนะคะ ถ้าชงไม่ทันกินเป็นเม็ดเลยค่ะ นะคะกินเป็นแคปซูล3แคปซูลกินพร้อมไปเลยนะคะบล็อกน้ำตาลค่ะนะคะไม่อ้วนด้วยไม่เป็นไขมันด้วย
แคปซูล
ถ้าใครที่เป็นไขมันอยู่แล้วนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะสมุนไพรล้างนะคะล้างไขมันหลอดเลือดค่ะ และเมื่อเช้าหมออู๊ดได้โพสต์เรื่องไขมันพอกตับเนาะไขมันพอกตับถ้าบางคนบอกว่าโอ๊ยยากจังเลยหมออู๊ดยากจังเลยกับการที่ว่าจะงดกินหวานนะคะจะงดกินข้าวที่เป็นแบบข้าวขาวเนาะจะงดกินน้ำผลไม้ จริงๆแล้วก็คือแก้ง่ายนิดเดียวนะคะกินอะไรที่เป็นธรรมชาติกินข้าวที่ไม่ขัดสีนะคะกินธัญพืชที่ไม่ขัดสีอ่ะนะคะเราก็ปลอดภัยแล้วนะแทนที่จะกินน้ำผลไม้เราก็กินผลไม้ที่มันมีเยื่อมีไฟเบอร์เพราะมันจะค่อยๆปล่อยนะน้ำตาลนะคะมันจะค่อยๆปล่อยน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือดแต่ว่าผลไม้อ่ะรู้ไหมว่ามันเป็นน้ำตาลฟรุกโตสส่วนใหญ่คนที่กินน้ำตาลคนที่กินน้ำผลไม้นะคะจะเป็นไขมันพอกตับค่ะส่วนคนที่กินข้าวขาวขัดสีชวีวันเอี่ยมอ่องจะเป็น เบาหวานค่ะน้ำตาลสูงในเลือดนะคะแต่ตอนนี้พอเป็นไขมันพอกตับแล้วคนที่เป็นไขมันพอกตับนะคะแล้วก็ตับก็ มีปัญหาในเรื่องของการผลิตอินซูลินก็จะกลับมาเป็นเบาหวานอีกค่ะตอนนี้หลายคนถาม อาจารย์อู๊ดว่าเอ้ยจะดูแลไขมันพอกตับยังไงอะนะส่วนใหญ่ก็เป็นไขมันพอกตับกันเยอะอาจารย์อู๊ดก็เคยเป็นนะไขมันพอกตับอะเพราะว่าค่าเอนไซม์เคยสูงนะถ้าค่าเอนไซม์สูงแสดงว่าคุณเป็นไขมันพอกตับละ นะเพราะฉะนั้นอาจารย์อู๊ดก็กลับมาดูแลตัวเองพยายามกินอาหารธรรมชาติแต่ถ้ามันยากมากและเป็นไขมันพอกตับแบบไขมันเนี่ยเกาะจนกระทั่งตับเนี่ยย้วยนะหนักแล้วก็ย้วยแลบออกมาตรงชายโครงแล้วเนี่ยใช้ตัวนี้เลยค่ะนะคะใช้เขาเรียกว่านะคะยาส้มนะคะที่นี่จะชื่อว่ายาน้ำมรกตหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะคะ อันนี้เนี่ยนะคะเป็น ยาส้มเนี่ยเป็นยาที่กลั่นขึ้นจากวัตถุธาตุนะเป็นยาที่ทำยากมากนะคะทำยากมากกลั่นมาจากธาตุวัตถุนะคะทางแพทย์แผนไทยเราเรียกว่าธาตุวัตถุซึ่งจะมีแมกนีเซียมซัลเฟตหรือว่ามีจุนสี
คนเริ่มออกแล้ว คนออกแล้ว ลดลงแล้ว
นะคะมีจุนสีมีสารส้มนะคะแล้วก็มีดินประสิวนะคะแล้วก็มีซัลเฟอร์ซัลเฟอร์ก็คือกำมะถันนะคะซัลเฟอร์ก็คือกำมะถันอันนี้เป็นสูตรของ ยาส้มของหลวงปู่ฟั่นตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะล้างไขมันพอกตับนะคะเคยพี่ชายอาจารย์อู๊ดคุณเลิงเนี่ย เขากินตัวนี้2 เดือนนะคะจากที่ไขมันพอกตับเขาสะอาดเอี่ยมมากเลยนะคะอันนี้ก็แนะนำนะคะแนะนำ ก็วันนี้ก็คงจะเสร็จสิ้นเพียงแค่นี้เนาะนะคะ ซ้ำอีกทีหนึ่งยาส้มนะคะก็รักษาได้หลายโรคนะคะอันหนึ่งที่หมออู๊ดเอามาใช้ก็คือเอามาล้างไขมันพอกตับนะคะนอกจากนั้นก็ยังรักษาโรคอื่นๆได้นะคะก็จะมี ยาส้มก็จะมี แมกนีเซียมซัลเฟตที่เรียกว่าจุนสีดินประสิวสารส้มนะคะแล้วก็กำมะถันแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือเกลือสินเธาว์ค่ะส่วนวิธีการกลั่นไปดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระสายที่เขาแบบว่าเดินธุดงค์ในป่าเนี่ยเขามักจะกลั่นกันนะคะวัดหรือกลั่นยากมากนะคะกลั่นยากจริงๆ นะคะตัวนี้ก็กินก่อนอาหาร2 เวลานะคะ ค่ะวันนี้ก็คงพอแค่นี้นะคะ
ถ้าลูกค้าอยากจะซื้อครับทำยังไงเอ่ย
สั่งเข้ามาเลยค่ะสั่งเข้ามานะคะ0814564286นะคะ inbox เข้ามาก็ได้ที่ Facebook นะคะที่ Facebook อร่อยมากนะคะเอาไปกินเล่นเอาไปนอนกินเล่นเอาไปนั่งกินเล่นหน้าจอทีวีนะคะเล่นเฟซเล่นบุ๊กเล่นอะไรไปด้วยกินไปด้วยค่ะอร่อยนะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ